ครับทนายครับเรื่องของใบสั่งที่ที่ไปที่มามันเป็นยังไงครับกรณี
เอ่อคืออย่างนี้ครับ มี เอ่อท่าน บิ๊กโจ๊กนะฮะ ได้โทรศัพท์มาหาผมว่า เอ่อเราอะ เอ่อถอยดีไหม พี่ก็เลยบอกว่าถอยได้ยังไง เรามีน้องๆอีกตั้งแปดคน นะครับที่ถูกดำเนินคดี แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งด้วย พี่ถือว่ากลั่นแกล้งนะฮะ แล้วโดนถึงบิ๊กโจ๊กด้วย มันมันยอมไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้เรากำลัง รบกันอยู่ แล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย อยู่ๆเนี่ยจะมีคนมาสั่งเนี่ยคงไม่ได้ แล้วพี่ก็ถามว่าใครแกบอกว่าพี่อย่ารู้เลยอ่าใช่ไหมฮะ แล้วผมก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร พี่ก็ทำต่อไปกันแล้วกันในส่วนของพี่นะครับ แต่แต่แต่ถ้าน้องเนี่ยคิดว่า พี่เนี่ย ไม่สามารถทำ คดีต่อไปได้ก็ให้ถอนออกไปแต่ถ้าให้พี่หยุดพี่ไม่หยุดเพราะว่าตอนนี้ มันกำลังรบมานางกำลังรบกันอยู่เปรียบเทียบนะ แล้วมาเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยมันไม่ได้ มัน มันรบอย่างเงี้ยมันมันไม่ชนะไม่ใช่ว่าเราจะดันทุลังนะ แต่ว่าเราดูแล้วสถานการณ์แล้วเนี่ยตอนนี้ ฝุ่นมันยังตลบอยู่เลย เราก็ยังอยู่ในสนามรบอยู่เลยรวมถึงไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊กหรือว่าไม่ว่าจะเป็นน้องแปดคนเนี่ยมันอยู่ในสนามรบอยู่เลยยังเป็นตายเท่ากันเลยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะออกจากสนามรบเมื่อไหร่ พี่ก็อึดอัดอะนะ พี่ก็เลยโพสต์เรื่องยิงธนูไปเลยว่าในขณะที่พี่รบเนี่ยนะครับ กำลังได้เปรียบอยู่เนี่ยในในในสถานการณ์นี้พี่ถือว่าพี่ได้เปรียบอยู่ใช่ไหมครับ อยู่ๆปั๊บเนี่ยมาสั่งเบรกพี่เนี่ยพี่คงทำให้ไม่ได้ แต่ส่วนบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาจะ หยุดหรือไม่ก็เป็นเรื่องของท่านแต่ผมมาหยุดไม่ได้เว้นแต่ว่าเขาจะถอนผมจากการเป็นทนาย ในส่วนของผมเองก็เหมือนกัน ก็มีคนเนี่ย โทรศัพท์มา แล้วก็พูดในทำนองที่ว่า ให้เบาๆหน่อย เอ่อเหมือนกับไประวังตัวหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็มีการเขียนข้อความบางช่วงบางตอนเนี่ยซึ่งอยู่ในโทรศัพท์พี่นี่แหละ พี่ พี่ก็เฉยพี่ไม่ได้พูดอะไร ใช่ไหม แล้ว เมื่อวานพี่ก็เลยโพสต์ไปอีกทีหนึ่งบอกว่าเราเป็นทนายสายชน สู้ไม่ถอย ทางใครทางมัน งานของผมเนี่ยคุณก็ไม่ต้องมายุ่ง ส่วนงานของคุณเนี่ยคุณก็ทำไป ชีวิตผมนะลูกความเนี่ยผมก็ต้องดูแลรับผิดชอบณเวลานี้เนี่ย ผมเห็นว่าในความเห็นของผมเนี่ยว่าทั้งบิ๊กโจ๊ก แล้วก็ทั้ง น้องๆทั้งแปดคนเนี่ย ถูกรังแก นะครับ จะรังแกโดยใครหรือไม่อย่างไรเนี่ยไอ้นี้เนี่ยเราไม่ทราบนะครับแต่พฤติกรรมที่มันบอก พฤติกรรมมันบอกว่าทั้งสองเนี่ยทั้งสองส่วนเนี่ยถูกรังแกเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นทนายความเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูแลและปกป้องลูกความของเรา ซึ่งคำว่าลูกความเนี่ยมันมีตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว ลูกความ ก็คือลูกของเรานั่นแหละ มันไม่ใช่เป็นคำศัพท์ใหม่เลยนะถ้าแต่ว่าผมมาขยายเองเพราะลูกความนี่คือลูกของเรา ใครทำร้ายลูกความก็คือทำร้ายลูกเราใครรังแกลูกความก็คือรังแกลูกเราการที่ผมพูดเช่นนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดเองมโนเองนะเป็นคำที่มีตั้งแต่โบราณโบราณที่ว่าลูกความเพราะฉะนั้นผมแค่ขยายความ ไม่ใช่ว่าเอออนันตชัยเนี่ยมันจะ แบบ action หรืออยากดังหรือเขาสั่งให้ถอยแล้วไม่ถอยเนี่ยคือเราการทำงานของเราเนี่ยเราอยู่บนพื้นฐานในความถูกต้องและเป็นธรรม